สอง
สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมมา แดกที่บ้านนะครับ นี่ป้าแก้วทำมาให้ก็คือเมนูเมี่ยงคำ เมี่ยงคำนั่นก็คือเมี่ยงเนี่ย เมี่ยงก็คือเป็นพวกพืชพวกผักเนี่ยใบชะพลูเนี่ย เครื่องก็จะมีพวกพริก มะนาว หอมแดง ขิง ถั่ว แดกเลย แล้วก็ อันนี้คือกุ้งแห้ง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือมะพร้าวคั่ว แล้วก็น้ำเมี่ยงนะครับ น้ำเมี่ยงอย่างเงี้ย เป็นน้ำ ตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มาผสมเครื่อง อะไรต่างๆ ใส่อะไรบ้างนะพี่แก้ว ใส่กะปิแล้วอะไรอีก
ขิงแก่
ขิงแกแล้วอะไร
น้ำตาลแหละ
น้ำตาลเนี่ย
เผือกอ้วนไปใส่น้ำกับใส่มะพร้าวลงไปด้วย
อันเนี้ย มันเป็นของโบราณโบราณนะ คนที่เด็กๆเด็กยุคใหม่คงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ จะมาแดกให้ดูว่าวิธีการแดกเนี่ยตรงนี้ นี่คือเมี่ยงคำ original นะ ก็ใส่พริกไปก่อน ใครชอบกินเผ็ดก็ใส่ไป มันก็เหมือนกินอาหารว่างอ่ะ เป็นอาหารชาววังสมัยโบราณนะอันเนี้ย แล้วก็ใส่ หอมแดง ใส่ขิง เนี่ย แล้วก็ถั่ว รสชาติมันก็จะหวานหวานเค็มเค็ม มันมันนี่ มีหมดครบหลายอย่าง นี่มะพร้าวใส่เข้าไปเยอะ เนี่ยมาใกล้ๆมาใกล้ นี่ดูตรงนี้นี่ แล้วก็ราดด้วยน้ำเมี่ยงป้าบเขาให้ ที่เหลือก็รอเลยนะครับ แดกสิครับ <laughs> คำใหญ่เลย เยอะ พอไปเพื่อก็ เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงเคี้ยวครับ เมนูเนี้ยจริงๆไม่ยาก มันยากแค่เตรียมอันนี้แค่นั้นเอง มะพร้าวคั่ว ต้องขูดมะพร้าว ทำวิธีสมัยก่อนตอนเด็กผมเห็นแม่ผมทำ ก็จะขูดมะพร้าวมาเป็นเส้นๆ แล้วก็มาเรียงๆกันให้เป็นชั้นๆ แล้วก็ซอย ให้มันซอยๆซอย เสร็จปุ๊บก็จะไปคั่ว กระทะ ดำๆนะ กระทะแห้ง ใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไปหน่อย ก็ได้แล้ว มันจะช้าตรงที่ ต้องพิถีพิถันอ่ะ อย่างอื่นก็ไม่ยากแล้ว พวกนี้ก็แค่หั่นสวยๆ ส่วนอันนี้ก็ทำง่าย เคี่ยวๆไป มันเป็นเมนูที่ ผมชอบกินตั้งแต่เด็กแล้วนะ เหมือนเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอ่ะแต่ว่าแม่งคงไม่สุขภาพเพราะมีน้ำตาลปี๊บนี่แหละ อย่างอื่นมันก็พอได้ แล้วคำ ครบรสครบทุกรส เพราะเราใส่ทุกอย่างเข้าไป นี่เป็นสมุนไพรนะครับ มีแค่นี้ที่เป็นเนื้อสัตว์ ไม่รู้มันจะใส่ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ นอกนั้นนี่สมุนไพร 100% อร่อย ฟินเวอร์ฟินเวอร์ ใครอยากแดกก็ไปถามแม่ดู แม่ทำเมี่ยงคำให้หนูกินหน่อย ถ้าทำไม่เป็นก็ไปซื้อครับตลาด โบราณโบราณหน่อยจะมีขายแต่จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เลือกเจ้าเอาจริงๆมันต้องดูที่มะพร้าวกับ น้ำจิ้มเนี่ย มันต้องข้นๆอย่างนี้นะไม่ใช่ใสๆบางเจ้านี่ใสแบบ หยดเป็นน้ำเลยอันนี้มันจะข้นๆหน่อยเหนียวๆ ให้อย่างเงี้ยผ่านเพราะเขาใส่เครื่องข้างใน ไปแล้วไปแดกก่อน แค่นี้แหละสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ